สำนักงอใบบูตึงนะครับนะ อ่าเศร้าหริมนะครับมากันโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับคุณทวีศักดิ์นะครับ คนหรือซอง <laughs> คนหรือซอง เออหรือเงินใช่ไหมเออ อาจจะทั้งสองอย่างนะครับเอออาจจะสองอย่างแต่ว่าดูดูที่แอดผ่านมาเนี่ยนะครับแอดผ่านมาเนี่ยแอดยังไม่เห็นเท่าไหร่นะเอาบอกกันตรงๆนะ เออ ถามว่าโต๊ะเยอะไหมเยอะ เออเต็นท์เยอะ เออ แต่อาจจะหัวหน้าสำนักมานั่นแหละนะครับ เออหัวหน้าสำนักนี่จะหลายๆอ่าสำนักมารวมกันนะครับเออ ดูสองสาวกำลังมาล่ะกำลังได้ที่ใช่ไหมโอ้มัน งานของเขาอยู่แล้วงานแบบนี้นะครับเขาชอบเขาถนัดนะครับงานแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับถนัด <laughs> เออ งานแน่นอนนะครับถนัดแน่ๆนะครับบอกกันตรงๆเลย นี่แหละงานเขาที่เขารอคอยมานานนะครับ เออ ใช่ไหม คน คนคงเยอะใช่ไหมใช่ช่วงดึกๆไม่รู้เหมือนกันแต่ห่วงช่วงหัวค่ำไม่ค่อยมีนะครับเออ งานช้าง <laughs> ใช่ครับ เออ มากันเต็มช้างนี่โอ้โหมาเลี้ยงกันเป็นโขลงนะครับโอ้โหมากันเป็นโขลงนะช้างเนี่ยอย่าคุยว่าเชือกสองเชือกเลยเขาเรียกว่าคุยกันเป็นโขลง เออ ใช่ไหมถ้าคุยกันโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะงานนี้นะครับงานเล็กที่ไหนล่ะงานช้างใครบอกงานเล็ก งานช้างนี่งานไม่เล็กนะงานใหญ่ <laughs> เออ ใหญ่แน่นอน เมื่อเช้าไปกฐิน เปล่านะครับ เมื่อเช้าไม่ได้มานะครับไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไป เออ ไม่ได้ไป ไอ้ที่กกตูมใช่ไหมตอนนี้เต้นเต็ม เต้นนะฮะมีเต้นสี่คนละโอ้สี่คนละโอ้เน้นเลยนะกลัวไม่ใช่อะไรหลักนะกลัวไปเหยียบเท้ากัน เอฟ ซี นะโอ้โหแล้วเกิดการประลองยุทธกันเกิดขึ้นในงานนี้นะครับจำไม่ได้แล้วช่วงนี้น่าจะจำกันลำบากแล้วนะเออหน้าตาอาจจะหลงหลงลืมลืม อ่านึกว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามนะครับงานนี้นะครับอาจจะได้มีการประลองยุทธกันแน่นอนเออ นะ เอฟ ซี โอ้โหงานนี้บันเทิงมากอะบอกกันสั้นๆเลยนะเอาจริงๆ เออบันเทิงบันเทิง ก็บอกแล้วไง <laughs> ว่างานช้างถูกต้องนะครับ เออเชือกสองเชือกไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี นะแอดที่เห็นผ่านๆมานะนะครับเป็นหลายโขงเลยนะครับโอ้โหศูนย์รวมอ่ะพูดง่ายว่า สุรินทร์อาจจะสู้ไม่ได้นะงานสุรินทร์เนี่ยนะงานประจำปีที่ว่าใหญ่ๆน่ะ จัดอาจจะสู้นี้ไม่ได้ เพราะนี่เขาเรียกว่าศูนย์รวมของโขลงนะครับของโขลงช้างนะครับรวมกันมาอยู่ที่นี่ เออ แล้วก็สำนักแต่ละสำนักเนี่ยนานๆจะได้มารวมตัวกันทีนึงนะครับหลายหลายสำนักด้วยกัน มารวมตัวหนึ่งไม่แน่นะดึกๆอาจจะมีการประลองยุทธนะก็ได้เป็นไปได้เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะ โอ้โหนะงานนี้ ไอ้หนูนะครับคุณประกายตอนนี้ช้างเริ่ม ออก เต้นกันแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่ครับบิ๊กโบมโอ้โหชัดเจนมากก็บอกเลยว่า ว่างานช้างใช่ดิงานช้างแน่นอนนะครับโอ้ <laughs> ไปเห็นช้างแล้ว งานนี้เขาไม่ธรรมดาแอดเห็นอ่าทยอยขนนะครับอ่าขนโขลงช้างนะครับโขลงเอ่อช้างไปเป็นโค้งโขงเลยนะโขลงหนึ่งก็ อ่าสิบยี่สิบ นะ เราคิดดูซิมันจะเยอะแค่ไหน เอฟ ซี งานนี้นะครับ ไม่มีเลิกง่ายๆบอกกันตรงๆนะครับงานนี้ เออ นำเต้นแล้วโอ้โหเอ้า เขาเข้าไปเข้าจับมือกันได้ยังไงฮะจริงๆเขาไม่ให้อภัยกันไม่ใช่เหรอหรือว่างานนี้ยกเว้นไว้ก่อน เอออ่าวันหลังมาค่อยว่ากันใช่ไหม วันนี้ก็รู้สึกว่าจะดีกันไปต่อไปอยู่ใช่ไหมล่ะเออแต่ว่า อ่าวันข้างหน้านี่ค่อยว่ากันใหม่ ใช่ไหม เออเอาไว้คิดบัญชีกันที่หลังนะแต่ว่างานนี้ต้องจับมือกันนะ เออต้องจับมือกันไปก่อน ใช่นะครับ ตอนนี้ลืมลืมคำว่าบาดหมางกันไปก่อนนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันนะครับเออเพื่อ เอางานนี้ให้ผ่านพ้นไปก่อนแล้วค่อยมาคิดบัญชีกันที่หลังนะครับอืม ชิดซ้ายไปเลยถูกต้องครับเอ่อชิดซ้ายอยู่แล้วที่ว่าใหญ่ๆนะครับที่ว่า อาจเจ๋งๆนะครับที่สุรินทร์เนี่ยไม่สู้ไม่ได้หรอกดูแล้วจริงๆเออเพราะที่เขาขนมาเนี่ยเออไม่มีอย่างอื่นปะปะปนเลย เอฟ ซี เออ ช้างล้วนๆนะ เออ เออไม่รู้ว่าขี่โขงแต่ขี่โขงนะครับมากันทีนึงเนี่ยโอ้โหนะครับงานนี้เติมแน่นอนนะครับ ยังอยู่คนละมุมแต่ดึกๆไม่แน่นะ ใช่ ช้างมีชนกันแน่นอนเอองานนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับบอกตรงๆว่ามีชนมีชน บอกแล้วไงนะครับ งานนี้อ่า สำนักแต่ละสำนักนะแต่ละสำนักมารวมตัวกันนะอ่า พูดง่ายว่าท่องยุทธภพมานานนะอันนี้ก็อาจจะเป็นการประลองยุทธกันก็ได้ดึกๆก่อนนะตอนนี้เขาก็โชว์อ่าพูดง่ายๆว่า โชว์วิชากันอยู่ตอนนี้นะอยู่หน้าห้างนะครับ เอฟ ซี นะกำลังอ่าโชว์อ่า เกี่ยวกับอ่าเพลง วิทยายุทธกันอยู่ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยโชว์วิทยายุทธกันอยู่ว่าวิทยายุทธใครจะสวยงามกว่ากันเออ ก็คอยดูดึกๆนี่เขาจะประมือกันหรือเปล่านะครับ ยังแพ้ช้างเลย <laughs> ใช่ถูกต้องนะครับถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วงานนี้มันเป็นงานที่ใหญ่แล้วนะ งานนี้เขากำลังอ่าใครมีวิชานะครับสำเร็จวิชาอะไรกันก็เดี๋ยวก็จะลองกันคืนนี้นี่แหละนะครับตอนนี้กำลังไล่ลำอ่าโชว์วิทยายุทธกันอยู่นะครับอ่าหลังจากที่ได้ฝึกปือกันมาแล้วนะครับแต่ละสำนักแต่ละสำนักเนี่ยก็จะมาโชว์สเต็ปกันว่า อ่าว่าวิทยายุทธใครจะแน่กว่ากันนะงานนี้บันเทิงแน่นอนนะ ลงไลฟ์สด <laughs> ลงไลฟ์สด ไลฟ์สดละ เมายืน จะล้มเหรอโอ้โหหนักขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะพี่นะเออ จะไปหัวฟาด จางฟาดกันเละแน่นอนถูกต้องครับป้านางถูกต้องเลยนะครับงานนี้ มีเสียงประทัดไม่แน่ใจนะงานนี้นะไม่แน่ใจนะ เอฟ ซี นะงานนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า มีประมาณสี่ห้า โอ้คน โมบายว่าอย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้โหแต่อาจจะมาพวกเจ้าสำนักกันก่อนไม่แน่ใจนะครับเอออาจจะมาเจ้าสำนักกันก่อนแต่ว่า รู้สึกว่าลูกสำนักนี่จะมาด้วยหรือเปล่านะครับเออสมุนนี่จะติดสอยห้อยตามแต่ที่แน่ๆนี่เจ้าสำนักทั้งนั้นนะครับ แล้วคือมาแต่ละคนนี่ฉายาเขาธรรมดาที่ไหนล่ะอ่า ป่าเขามีงานกี่วันสามครับ เอฟ ซี สามโอ้โหมีงานสาม สามวันเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ คนเยอะมากลัว เขาชนกันตายนะ <laughs> งานนี้ใหญ่แน่ ใหญ่แน่ๆไม่มีเล็กแน่นอนนะครับใหญ่แน่นอน เออเยอะเต็ม เต็ม โต๊ะกับข้าวใช่ไหมเออเยอะเยอะงานนี้ไม่ได้ว่าแล้วงานนี้มันเป็นงานช้าง <laughs> เออ นะคือ อาจจะยกสุรินทร์มาทั้งจังหวัดเลยแหละมาลงตรงนี้เลยนะครับนะ พรุ่งนี้มีจัดใหญ่นะใช่เลยครับผมเออสวัสดีป้าแดงสวัสดีก็ได้เอง แซะเขาทำไมผมไม่ได้แซะจะไปแซะอะไรเนี่ยนะ ก็อันที่เขาจัดเนี่ยมันคือแบบนั้นจริงๆว่างานมันใหญ่อันนี้เราก็ต้องเห็นสิไม่ได้แซะนะอันนี้เราพูดความจริงเออความจริงมันเป็นยังไงเราก็ว่าไปตามนั้น เออไม่เห็นมันมีอะไรไม่ได้ไปแซะเซอะอะไรเลยนะครับ เออ อาจบินข้ามโต๊ะได้เหรอไม่แน่ใจนะครับอันนั้นเออ เขาคืองานนี้เขารอคอยมานานนะบอกตรงนะงานนี้เขารอคอยมานานเออ นะ เพราะว่าโอกาสที่จะมีจัดงานใกล้ๆบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะช่วงนี้มีแต่งานกฐินนะครับมันก็ไปที่วัดมั่งอะไรมาวัดเนี่ยมันไม่สามารถจะเต็มที่เนี่ยแล้วที่กกตูมรู้สึกว่าเขาก็ไม่มีอ่าดนตรีนะหรือว่าอ่าลำซิ่งหมอลำเนี่ยไม่มีนะครับนะไม่มีมันก็ นะ ไม่ได้ไม่วาดลวดลายไอ้วิทยายุทธกันนะครับเออ น่าจะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะครับเริ่มแล้วอืมไม่เริ่มเขาจะโชว์กันได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เขากำลังอ่าเปิดไตเติ้ลขึ้นอยู่นะครับเออเขาลง test อยู่ test นี่ก็ได้เสียแล้วนะครับ <laughs> เออโอกาสที่จะมาอ่า จัดตรงใกล้ๆบ้านแล้วไม่ได้ไกลอย่างเงี้ยโอกาสมันมีน้อย โอ้พอมีโอกาสแล้วก็ต้องรีบไปคว้าโชว์สเต็ปกันก่อนนะ